ป๊าดโธ่ โอ้ ขนาดห่านยังแซวเลยครับเนาะ โอ้ย นะครับ ไอ้ลูกเป็ดขี้เหร่ครับเนาะ โอ้ย สวัสดีอย่างเป็นทางการ โอ้ มาเนี่ย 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 โอ้ นี่ครับเนาะ โอ้ ผมเลยจะลืมพูดไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยาครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ครับ แกงหน่อไม้ครับ โอ้ แซ่บๆ ครับ ไม่ใช่สี่แซ่บนะครับเนาะ นี่เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้ใส่ใบชะอมครับเนาะ โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ย ไม่อยากบอกว่าอร่อยไม่อร่อยคุณ ถ้าไม่อร่อยผมบอกเลย หมอโก๊ะ หมอหาญ หมอศักดาพุ้นแหละครับเนาะ ต่อมรับรสคุณรู้มันผิดปกติแล้วครับ แสดงว่าคุณป่วย นี่ครับ โอ้ วันนี้ขอเมนูแนะนำหรือซิกเนเจอร์ประจำวันนี้ก็ว่าได้นะ โอ้ เป็นสาวน้อยบ่ได้ของหี โอ้โห โอ้ย ขออนุญาตหยาบโรนครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าย่านางครับนะ ไม่ใช่ปู่นางหรืออานางหรือป้านางครับ แต่มันเป็นย่านาง โอ้ย คิด 5 บาท 10 บาทครับผมนี่เนาะ <laughs> นี่ครับหน่อไม้ครับ โอ้ หน่อไม้สดครับ ต้องนี่แหละ ฤดูนี้หน้าฝนต้องนี่ครับ หน่อไม้ครับ โอ้ย อีตู่ อีตู่ อีตู่ลาวครับ ผักอีตู่หรือใบแมงลักครับ แล้วบวบครับ โอ้ย มันเนี่ยผักติ๋วก็มา ผมเก็บประดับบารมีครับ กับใบชะอม แกงแซ่บๆ เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นจั่งใดครับเนาะ อ้ายก็รอเนาะ